ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณยินดีเขาวงกตนะครับเลขานุการนะครับของกลุ่มเกษตรกรนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะอยากจะสอบถามถึงที่มาของการตั้งกลุ่มเกษตรกรทำปุ๋ยขึ้นนะคะว่ามีที่มายังไงบ้างคะ
ครับก็สืบสืบเนื่องจาก ปี สี่สองนะครับปีสี่สองซึ่งเกษตรกรใน
ค่ะ
ตำบลหัวเตยของอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ประสบกับปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับราคาปุ๋ย
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับราคาปุ๋ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาปุ๋ยเคมี สูงมาก ก็ผมเองในขณะนั้นก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเตย แล้วก็หารือกับท่านผู้ใหญ่บ้านคุณวินัยแก้วเชื้อซึ่งเป็นประธานกลุ่มในขณะนี้นะครับ ก็หารือกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อได้ลดต้นทุนในเรื่องการทำการเกษตรบ้านเรานะครับล้วนแล้วแต่นาข้าวล้วนแล้วแต่นาปาล์ม ยางพาราก็ปรากฏว่าได้หารือกับ หารือกับเกษตรของอำเภอพุนพินเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล
ค่ะ
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อต้องการ
ช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยแก่เกษตรกร
ครับผมใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อต้องการ รวบรวมสมาชิกตั้งกลุ่มเป็นสมาชิกแล้วก็หาทุน ผลิตปุ๋ย ซึ่ง ในเขตของในเขตของอำเภอพุนพิน ในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเรามีวัตถุดิบมากมายในขณะนั้นนะครับในเรามีวัตถุดิบมากมาย
ค่ะ
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็อย่างที่ได้บอกไปข้างต้นว่าเราต้องการลดต้นทุนในการ
ค่ะค่าปุ๋ย
ทำการเกษตรนะครับ ก็ได้รวบรวมกลุ่มกันโดยเกษตรตำบลเป็นตัว แนวที่ช่องทางให้นะครับ
เหมือนมาสอนวิธีทำปุ๋ยอะไรแบบนี้ให้
ครับเป็นทางวิชาการ แล้วก็เป็นทั้งในเรื่องของการจัดการเรื่องกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ได้จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาในปี สี่สอง นะครับในปี สี่สอง ก็ปรากฏว่ามีสมาชิกด้วยกันสามสิบท่านนะครับก็ได้ตั้งชื่อว่ากลุ่มเกษตรกรทำสวนหัวเตย
ครับตอนนี้นะครับ
มันมันจะมีชีวิตปุ๋ยเอ่
เราก็อยู่ที่ศูนย์จำหน่ายนะครับปุ๋ยนะครับของกลุ่มเกษตรกรทำสวนตามหมู่เจ็ดต้นของตำบลหัวเตยนะครับจะสังเกตนะครับด้านหลังของเราครับก็จะเป็นปุ๋ยและชนิดนะครับ
อ เออ เพราะว่ามันเป็นของปุ๋ย
ที่ว่าทำขึ้นครับจากมูลสัตว์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นมูลไก่มูลค้างคาวเป็นต้นนะครับ ซึ่งวัตถุดิบและทรัพยากรเหล่านี้ครับก็ได้จากในตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งไก่มูลไก่เนี่ยครับก็ได้มาจากนะครับ อ่าไก่ที่เลี้ยงในกลุ่มตำบลนะครับในหมู่บ้านเนี่ยครับแล้วก็มูลค้างคาวครับก็ได้รับซื้อนะครับมาจากกลุ่ม ต่างอำเภอครับเช่นอำเภอพนมเป็นต้นนะครับ นี่นะครับมาสังเกตด้านหลังได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นกากน้ำตาลนะครับ ที่ได้
อาจจะขอตัวอย่างแบบอุ้ยแต่กล้องให้แหลกๆแบบนี้
สั่งซื้อครับจาก กาญจนบุรีนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นแทงเก็บน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้าโรงงานนะครับผลิตปุ๋ยนะครับของกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนนะครับตำบลหัวเตยนะครับ นี่นะครับก็เป็นโรงงานทำปุ๋ยนะครับ ซึ่งโรงงานทำปุ๋ยเขาก็มีกระบวนการผลิตที่ครบครันนะครับ และทันสมัยนะครับด้วยเครื่องจักรต่างๆด้วยนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นที่ทำการครับสำนักงานนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ ซึ่งเป็น จุดถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับ เพื่อให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ ปุ๋ยเนี่ยครับให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับ คำถามต่อไปนะครับมาถามว่า
ได้ครับ
ในในอนาคตเนี่ยครับอยากต่อยอด ตามวิสาหกิจเนี้ยยังไงอะครับ ต่อยอด
ครับก็จริงๆเนี่ยของกลุ่มเกษตรกรทำสวนเตยเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยก็จดเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี ของอำเภอปิ่นจังหวัดราชธานีนะครับ ทางกลุ่มเองก็ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเช่นกันนะครับก็เป้าหมายของ ทางกลุ่มเกษตรกรทำสวนเตยก็มีเป้าหมายในเรื่อง ของอยากให้ต่อยอดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยอยากขยายนะครับอยากให้ขยายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสร้างกลุ่มนะครับสร้างกลุ่มมากๆขึ้นมาเพื่อ
อ๋อ
คนในกลุ่มคนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในตำบลเนี้ย
ครับ
ได้มีงานทำได้มีรายได้กัน
อ๋อ
แล้วก็เราได้มีความสมานสามัคคีกัน
ค่ะ
ใช
นะครับส่มานสามัคคีกันไม่แตกแยกซึ่งกันและกันนะครับ
ก็เป็นการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ด้วยนะครับด้าน
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
การทำความสามัคคีและคุณธรรมเนาะ
คุณธรรม
อ่าคุณธรรมนะครับ
ครับ ใช่
คือในจุดนี้เป็นจุดหลักเลยของกลุ่มเกษตรกรทำสวนหัวเตยมองไปถึงจุดนั้นนะครับ
ครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
เหมือนชาวบ้านทั่วไปค่ะ ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ค่ะ ควรจะใช้ชีวิตยังไง ควรจะทำอะไรให้อยู่รอดในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำอะค่ะ เป็น
ครับในขณะนี้เนี่ย เศรษฐกิจตกต่ำทางทางกลุ่มเกษตรกรทำสวนเตยก็มองในเรื่องของการจำหน่ายปุ๋ย
ค่ะ
มันก็กระทบนะครับ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไม่ว่า
คิดไม่ดี
ราคายางนะครับดีดีขึ้นมาหน่อยปาล์มน้ำมันราคาสูงขึ้น
ยัง ค่ะ
แต่ถามว่าราคาสูงขึ้นแต่เกษตรกรบางบางล้วนแล้วส่วนใหญ่ในของอำเภอพุนพินจะเป็นสวนยางพาราเสียมากก็อยากจะฝากไปยังเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะครับทุกครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับก็อย่างน้อยๆก็ต้องประหยัด รู้จักใช้รู้จักออมนะครับรู้จักใช้รู้รู้จักออม ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง
คิดพอเพียงค่ะ
นะครับคือตรงนี้ถ้าไม่งั้นคือครอบครัวหรือว่าสถาบันการเงินในครอบครัว ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อยก็อยากให้พอพอดีพอใช้พอเพียงพอประมาณนะครับ
ค่ะ
คือในจุดนั้น
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ทราบถึงที่มานะครับของกลุ่มเกษตรกรนะครับทำปุ๋ยของหัวเตยนะครับ และก็ได้ทราบถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่นำมาบริหารในกลุ่มเกษตรกรนี้นะครับ ตอนนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณยินดีเขาวงกตนะครับ ที่ให้ความรู้ให้ความเข้าใจนะครับ ว่าที่มาครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขอขอบคุณครับ
ครับ